ฉันไม่ชอบรุ่นพี่ซาบีน่าเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็นางชอบใช้ของก๊อปแล้วหลอกคนอื่นว่าเป็นของแท้
อิ๋ว
ขี้อวดแต่ก็อวดด้วยของปลอมๆอ่ะแม่
จริงปะเนี่ย
เกลียดสุดนิสัยก็แย่
โอ้ไม่ไหวอะอย่าแหยงมาก
นางมาแล้วแอนนาอลิสสวัสดีค่ะพี่ซาบีน่าคิดถึงจังเลยมาจุ๊บทีมักมักสวยขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ยไม่หรอกหรือเป็นเพราะต่างหู Dior ที่พี่ใส่มาโรงเรียนสวยมากไว้พี่เบื่อพี่จะยกให้หนูนะ ขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายค่ะ sister อีแบะโช Dior ของก๊อป
ปลอมนะ
มากอะ
หมายถึงเธอนึกว่าจบการละคร
อะไรนะ
ทำได้ไงอะ
ถามจริงกันที่ปั้นหน้ายิ้มทั้งที่บอกว่าเกลียดมาก เกลียดจริงต้องไม่ยุ่งแล้วค่ะ ไม่ใช่มานั่งใส่หน้ากากแกล้งรักกันหัวเราะคิกคัก ปลอมมากอยากจะอ้วกอยู่ฝั่งไหนกันแน่ หรือว่าไหลไปเรื่อยเปื่อยเบื่อกับพวกตีสองหน้า เอาตัวรอดไปเรื่อยเรื่อยแถวบ้านเรียกวัดเรียกคนที่ขาดเห็นแล้วแบบไม่อยากเอามาเป็นเพื่อนถ้าจะเกลียดไม่สุดก็ไปอยู่ที่อื่นนี่ไม่ใช่ที่ยืนของคนอย่างเธอ